สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ ส้มมีหลานสาวตัวน้อยมาช่วยเก็บแอปเปิลนะจ้าแอปเปิลเขียวจ้า ดูสิ หลานสาวตื่นเต้นมาก ที่จะได้มาเก็บแอปเปิลจ้า นี่เป็นครั้งแรกของเธอนะจ้า หลานสาวชื่อไลล่า น่ารักลูกครึ่ง ไทยอุดร อังกฤษจ้ะ เธออายุ How old are you darling? เธออายุ8 ขวบจ้ะ แล้วเธอก็ จะมาช่วยป้าส้มเก็บแอปเปิลเขียว ส่วนคุณแม่ของเธอก็ อยู่ทางนี้จ้ะน้องอ้อ นี่คุณแม่ของเธอ สวัสดีจ้าน้องอ้อน้องอ้อ
เตรียมพร้อมค่ะ
เตรียมพร้อม โอเค เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มาเลยจ้า
Riding a
<laughs> หลานสาวตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เป็นแอปเปิลหลวงจ้ะ ส้มก็เก็บเมื่อ ปีที่แล้วก็อายุ 80ถึง90 ปีจ้ะ ต้นแอปเปิลต้นนี้ หลวงเขาปลูกจ้ะ หลวงเขาปลูกก็เคยบอกมาแล้ว ต้นนี้ก็เขาปลูกเมื่อ สงครามโลกครั้งที่สองจ้ะเขามาสร้างบ้านจัดสรรแล้วก็ปลูก โอ้ได้เยอะเลยจ้า เห็นไหมโอ้เต็มถุงปักใหญ่เลย
เต็มถุงนี่แค่ไม่ถึง 10 15 นาที10 นาทีเอง
เหรอเออ
เออ
ขอบคุณนะจ้าดูสิ
ได้ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวไปต่อ
เอ้ย หลานสาวเก็บมาเก็บช่วยเก็บแอปเปิลแดงจ้ะวิ่งใส่เลย โอ้ ดูสิต้นเตี้ยๆเขาเก็บได้นะ เขาเก็บได้
Okay, who did that?
เห็นไหม <laughs> ต้นเตี้ยๆ
Ew, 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 ew. The
เต็มพื้นเลยจ้ะเพื่อนๆร่วงเต็มพื้นเลย
I got nice ones.
<laughs> หลานสาว หลานสาว ดู นี่คุณแม่ <laughs> เอาอีก มาจ้ะเพื่อนๆมาช่วยเก็บหน่อยจ้าเยอะแยะมาก ถึงลูกจะไม่ใหญ่แต่ก็ สุดยอดจ้ะ
Go inside. They're nice inside.
I let the low one for you to pick.
นี่น้องอ้อ เก็บ อ่ะพี่ส้มจะถ่ายตอนน้องเก็บ
ลูกใหญ่ๆ สวย ต้องเอาถุงรองไว้แล้วเขย่าอ่ะ ถ้ามันลงไปเลย อันนี้มันช้ำ เนาะ หนึ่งค่ะสวยงาม
Oh, that was the big one.
หืม
The big one that fell.
โอ้อันนี้ big มากเลยลูก
แม่
นี่นี่นี่โชว์ปลาส้มซิเอาโชว์ปลาส้มซิอันไหนนะลูกใหญ่เลย
Down the back.
ว้าว
I had to pick the baby because it will be lonely.
ว้า
อ๋อ go baby lonely เหรอ
ว
Oh!
ปลาส้มไม่เอาพุงนะ
ไม่เอา
<laughs>
ยกแขนสูงนะพุงปิ้นเลย โอเค
เดี๋ยวส่งไปให้แม่ดูใช่ไหมโอ้ยล่วง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูหลานสาวเก็บมั่ง You got any? Wow. Ooh.
Yeah.
Very good.
โอ้โห มันร่วงเต็มเลยเนาะ
I want juicy red ones. Juicy red.
You like it?
ใจเลย
<laughs>
ใจฝรั่งน้อยค่ะ ลูกมันเริ่มตกเลย
At least there's another. <laughs> This tree is the best.
Yeah, what? Wow.
มันหล่นคือมันหล่นแบบ family อะพี่
เออ
มันก็เลยสั่งไม่ได้อะ
Like the brother. I got
เราเก็บด้วยมือ
I've got an apple so tiny that you won't even believe it. Have a look. Okay, I want to keep this.
<laughs> ได้เยอะเลยจ้ะเพื่อนๆ
สะใจแล้วค่ะ ได้เยอะมาก
<laughs> ยังเหลืออยู่หลานสาว หลานสาวดีใจ